ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึก การบังคับด้วยลูกหลังเท้า ถ้าเตรียมพร้อม ในขณะที่เตะให้ งอข้อเท้าขึ้นมาเล็กน้อยพอประมาณใน สี่สิบห้า องศา